เตรียมตัวใส่ที่รับถวาย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังกิปะเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะกิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยะถาสัพพาอิติโย วิวัต ภโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย เทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสเน ทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พาลันติจัตตารโอพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปคาติ จัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติธรรมพระมหามุทิตา เจโตวิมุตติธรรมพระมหาทัสสุเปคาเจโตวิมุตติธรติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมาวัฏันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมพระมหากรุณา เจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมพระมหามุทิตาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรมพระมหาทัสสุเปคาเจโตวิมุตติมาคสัจจธรรติจัตตารโอพระมหาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมพระมหากรุณาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรรมพระมหาทัสสุเปคาเจโตวิมุตติภาลสัจจธรติจัตตารโอพระมหาอัปปมัญญาธรรมาวาทันเต พระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทัสสุเปคาติ จัตตารโรพระมหาสัจธรรมาวัฏันติ สัพพทุกขสัจธรรสัพพทุกขสมุทัยสัจธรรสัพพทุกขสมุทัยมาคสัจธรร สัพพทุกขสมุทัยมาคนิโรธสัจธรติ อาคโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสัน นางทาขิเนยเยอนุตตเรอาเคธัมเมปัสสันนางวิราโคปัสเมสุเขงอาเคสังเคปัสสัน ปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญัง ทติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสทาตามทาเวงอาคธรรมสมาหิโตเขมรโพโตมนุโสวังอาคาปันปโมทติติอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานัง ขินังทาชาปุเพกตมนุสรังนาหิรุณนังวาโสโกวา ปริเทวนานตังเปตานามัทธายาเอวังติทันติยาตโยอายัน ทาขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสัพนาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโต ตานาปูชาจักตังอุลาราพลัญจะภิกขุนมโน นางอัมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติมยาปุญญังปสุตังอนาปกันติ
ช่วยกันแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิว วาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ